ตาค่ะมันจะสวยมากค่ะ
อืม
เออ
อ๋อ
โอ้หรือเปล่า
อ่านี่เรามาจะเปิดทำร้านกาแฟครับ
เจ็ดไร่
ของ
อันนี้คือแพลนทำร้านกาแฟเราจะอยู่ฝั่งนี้ค่ะ
อ๋อ
เพราะว่าจะเห็นทั้งพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้น
อืม อื
ถ้าลูกค้ามานะคะ
ม
จะเป็นที่แรกที่ทำร้านกาแฟในสวนยาง
อืม
โอ้เลยครับ
ที่แรกค่ะ สวัสดีค่ะ
ที่แรกใช่ไหมครับ โอ
ที่แรกร้านกาแฟใน้
ยจะไปร้านกาแฟครับตอนนี้นะ
อาจารย์เจ้าของค่ะเจ้าของค่ะ
โอ้โหเจ้าของเจ้าของร้อยคุณเป็นร้อยล้าน
เจ้าของ ขอให้สาธุค่ะ
เออ ไหนตรงไหนร้านกาแฟเนี่ย
เดี๋ยวลงเดี๋ยวลงไปข้างหน้าค่ะ
ลงไปอีก ลงไปอีก
เดี๋ยวเราก็คือเป็นแผนก็คือทำฝั่งไว้นี้
โอ้โห
แต่เราจะไปดูวิวก่อน
อ่ามาดูวิว
พาไปดู
อ๋อ
ก่อนนะครับ
วิวค่ะ
ค่ะค่ะ
ว่าแบบ เออมันได้ไหม
ในในตะวันออกในตะวันตกแล้วเนี่ยงงงแล้ว
อันนี้ทิศทิศทิศใต้นะคะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
นี่แดดมันเหมือนส่งมาภูเขา
อันอัน
มัน
อันนี้ตะวันตก
ภูเขาบางแสดงว่าตอนตกอยู่ฝั่งโน้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อ่าโอเคตะวันตกตะวันออกก็คือ อ๋อถ้ามาร้านกาแฟอยู่ตรงนี้คือเห็นทั้ง
ใช่ เห็นทั้ง
ทั้งตะวันทั้งตอนพระอาทิตย์ขึ้นแสงตะกี้พระอาทิตย์ว้าวสุดยอ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ด
สุดยอดเลยค่ะ
สุดยอดสุดยอด
เราต้องลงไปเห็นกับตาค่ะ ใกล้ใกล้จะถึงแล้วค่ะ ของของเด็ดต้องซ่อนอยู่ข้างในค่ะ
อ๋อ
โอ้โห
โอ้ยมีอะไรเนาะ
ต้องลองลงไปดูค่ะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้แล้วค่ะ
เหรอ
ใกล้แล้วค่ะ
นี่นี่เราไม่ใช่วิ่งเองแล้วขามันไปเอง
เดินเดินเดิน
ใกล้แล้วค่ะเดี๋ยวก็อ้อมไปทางนู้นค่ะอาสำนันเริ่มจะเห็นแล้วค่ะ
ค่ะ เริ่มเห็นแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ นั่นค่ะ เริ่มเริ่มเริ่มแล้วค่ะอาจารย์
ฮะ
ไรเนาะ
ไปใกล้ๆเลยค่ะ
อุ้ย
ตรงนู้นค่ะ ฝั่งนู้นค่ะ
ทางโน้น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมึนหัว
ไม่รู้นี่เลยค่ะ
อู้
ต้องลงไปอีกค่ะตรงนู้น
อู้
นี่คือเราจะขายวิวตรงนี้นะคะ ไม่ไม่มีที่ไม่มีใครเหมือนแน่นอน
โอ้โห
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ตายไปดิ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ค่ะ
อ๋อนี่มีทางลงเหมือนเนอะ
ใช่ค่ะ ฝั่งนู้นได้ยินเสียงอะไรไหมคะ
น้ำ
ใช่ค่ะ ดอยที่ได้ยินเสียงน้ำที่แรก
ว้าว ว้า
ฮะ
ใช่ค่ะ
ว
อะไรนะพูดใหม่ดิ
ดอย ดอยที่ได้ยินเสียงน้ำที่แรกค่ะ อยู่บนดอยก็ได้ยินเสียงน้ำปกติจะได้ยินเสียงลมใช่ไหมคะอาจารย์
โอ้โห
ใช่ใช่
อันนี้ได้ยินเสียงน้ำลองลองเงียบ
ได้ยินเสียงน้ำตกโน่นโน่นโน่น
ได้ไหมคะ น้ำ
มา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 
พี่ก็เงียบนั่นไงนะเห็นไหมคะพี่ทางขวาเห็นไหมคะ
ลอง
ระวังนะคะตะกล้องโน่น
ลองลองอาจารย์ตรงนู้นเลยค่ะตรงนี้จะเห็นวิวได้ค่ะได้
โอ้โห น้อง ดูน้องดูดูน้ำนู่น
น้ำใช่ค่ะน้ำ
ว้าว
บนดอยเห็นน้ำนี่ยากมากเลยนะคะ
โอ้
ไหนร้านกาแฟตรงไหน
ย
ฝั่งขวามือเลยค่ะอาจารย์
ขวามือ
มือค่ะตรงนู้นเลยค่ะ
สุดสุดสุดยอด
ไม่มีที่ไหนเหมือนเลยค่ะ
โอ้ย
ปกติได้ยินเสียงลมนะคะอาจารย์
ใช่ นี่ มันแบบไม่ใช่ธรรมดาเลย
Amazing ค่ะ
เฮ้ยแล้วจะลงยังไงนี่
เดินเดินฝั่งเดี๋ยวก็ค่อยๆเดินลงก็ได้ค่ะ
นี่นี่สามารถจะเดินลงไปจนถึงตรงนู้นได้เลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ เดินลงถึงตรงนู้นเพราะว่าเขตเราอยู่ที่เสาตรงนั้น
อ๋อ อ๋อ
ใช่
โห
ลง
ไปไปไป
ทำแบบแบบเนาะ
ได้เลยค่ะ ดูใกล้ๆเลยค่ะ
ไม่
นู่นดูลงไปใกล้ๆใช่ค่ะ
เวลาลงก็คือว่าต้องจับต้นไว้
ระวังจะจะกลิ้งลงไปนะคะคุณคะ
ระวังนะคะ โทรศัพท์
ดูดิฉันก็กลัวตัวเองค่ะ
ฝั่งนู้นก็ได้ค่ะอาจารย์ดูค่ะก็เตือน
ค่ะ ค่อย
หนูได้เดินทั่วเลยค่ะ
ๆโอ
ลงไป้ถึงนู่น
โอ้
อืม
ตายละ
เอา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 
ลงนะคะ ฝั่งนู้นค่ะฝั่งขวาเลยค่ะ
ขอขอเนาะ
ลงตรงนี้ดีกว่า
ก็จะลงมาตัดยางยังไงเนี่ย
เดินนี่พ่อหนูทำเป็นคันครัว
เอาไปทางนี้ทางนี้
เขาทำเองหมดเลยนะคะอาจารย์คันครัวเนี่ย
โอ้ย
ทำเป็นทาง
เอาใช่ใช่มาทำให้เป็น
เอาอันนั้นค่ะเขาเรียกว่า
เดี๋ยวจะทำร้านกาแฟกันนะครับ ตรงเนี้ย
ใช่ค่ะ
โอ้ย
โอ้ดูเห็นไหมครับ
จอบค่ะจอบค่ะ
ค่อยทำค่อยทำ
ใช่ค่ะจอบ
โอ้
ดอก
ย
ดอกดอก
ยอมยอมมันจะกราบเท้าไหม ยอมค่ะ โอ้ยพระเจ้าทำได้ยังไง
ค่ะจอบเรื่อยๆเลยค่ะทีละขั้นใช่ค่ะยาวถึงนู่นพ่อทำทุกวันพ่อจะตื่นจากตีห้าตื่นจากเชียงรายตีห้ามารับทำงานที่นี่ที่หนูทำที่นี่เชียงราย
โอ้ ตรงนี้สวย โอ้ สวยมาก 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 ตรงนี้สวยมาก
ไปไม่ใช่ของเราเราทำก่อนเราต้องใส่ใจ ที่สร้างรายได้
โอ้ตรงไหนร้านน้ำชา ตรงไหนร้านน้ำชา
แบบนี้เลยค่ะอาจารย์
โหสุดยอดเลยพี่ พี่มาฟังเด็กรุ่นใหม่พูด
ว่า
พี่
ฮะ
มาฟังมาฟัง
เบนร้านน้ำชาไหนลูก
ตรงนู้นเลยค่ะ
ไปไกลไหม
ไม่ไกลค่ะแป๊บเดียวค่ะ
นี่เหรอพี่พี่หยุดนี่คือหยุดพักด้วยค่ะ
ตรงนี้เลยค่ะอาจารย์ตรงนี้เลยค่ะเฉียงเฉียงๆนะคะระวัง
ระวังนะระวังนะ ระวังนะ
ต้นจะ
เวลาเขาเดินเขาเดินไงอะ
ใช่ค่ะเฉียงเฉียง
เท้าต้องเฉียง
ใช่ค่ะ เทคนิคการลงดอยนะคะ
อ๋อเท้าเฉียงเฉียง
ใช่ค่ะเฉียงเฉียงของหนูใส่รองเท้าแตะหนูยังไม่ลื่นเลยนะคะเนี่ย
อ๋อ
เทคนิคการลงดอย
โอ้ยนั่นนั่นเดินเก่งมากเลย
การลงดอยคือเท้าเฉียงเฉียง
ใช่ค่ะรองเท้าเฉียงเฉียงด้วยนะคะลงทางนี้ก็ได้ค่ะง่ายๆการเดินดอยคือเท้าเฉียงเฉียง
ค่ะ หัวหัวหัวเขาต้องพอพอใช้ได้ด้วยนะ
นี่ค่ะ ใช่ค่ะเฉียงเฉียง
โอ้ยไม่กล้า
เฉียงได้ไหมคะ
เดี๋ยวต้องต้องไปเชียงครั้งนี้ดีกว่าลูก
ได้ค่ะ
ระวังเหยียบลื่นนะ
ใช่รู้สึกไม่ใช่เรื่องง่ายสักเท่าไหร่นะคะ
ใช่ค่ะ หนูเดินแบบนี้หมดเลยค่ะอาจารย์ใช่ค่ะ
รอแล้วเดินเดินโอ้โหพี่
เฉียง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 
เฉียงค่ะเฉียงค่ะ
สุดยอดเลยค่ะ
ค่อยๆเฉียงนะคะ
อยากจะนั่งแล้วนะเนี่ย
ใกล้แล้วค่ะ ตรงนี้เองค่ะ
อืม
มันจะเห็น มันจะต้องไปอยู่ที่ตรงกลางของสายน้ำค่ะ จะได้เห็น
อ๋อ
ป่าค่ะโอเคเดี๋ยวเราค่ะทางนี้
พี่เดินสบายๆนะอุ้ยเหมือนมีอะไรเกิดขึ้นเลยค่ะ
หนูชอบหนูบอกว่าเออหนูหน้าตาแบบนี้ไม่น่าเป็นเป็นพระอะไรอย่างนี้
โอ้โอ้ไม่ไม่เซอร์ไพรส์หลายอย่าง
หลายอย่าง
ไม่น่าเชื่อเลย
ทุกอย่างนี่ค่ะคือ
ตรงนี้ใช่ไหม
ถ้าหน้าฝนถ้าหน้าฝนจะเป็นเนินเดียวกันค่ะอีกนิดนึงค่ะ
พี่
นิดนึงค่ะ
โอ้โห
ล้านล้านวิวค่ะอาจารย์ ตรงนี้ค่ะอีกค่ะ ต้องไปอยู่ตรงกลางเกณฑ์ค่ะ
โอ้ย
จะเห็นความสวย
โอ้ด้นด้นมาก็ไม่เสียหายเลย
นี่ค่ะ
ไม่ไม่ไม่เสียหายไม่เสียอะไรเลย ขับรถมาแต่ไกล
ใช่ค่ะนี่คือ
มันแบบว่าคุ้มมากเลยค่ะ
ยาวอันไกลโค้ไปนู่นเลยค่ะ
ระวังระวังระวังโดนยางกันเอา
อย่างไรคะ
เออ
นี่ใช่ไหมไม่ค่ะไม่
นาขั้นบันได
ไหนไหนตัวไหน
ถ้าหน้าฝนนี่คือ
แล้วร้านร้านกาแฟตรงไหน
ร้านกาแฟเราจะทำตรงนี้ค่ะเป็นแพลน
ตรงนี้ใช่ไหมต้องต้องโค่นยางออกใช่ไหม
แพลนอยู่ฝั่งนี้ใช่ ใช่ค่ะโค่นต้นยานออก แล้วเราก็จะเห็นวิวทั้งหมดเลย ของที่นี่
อืม
ใช่ค่ะ ว่าไม่มีที่ไหนเหมือนแน่นอนหนูรับประกัน
ใช่
ไม่มีเลย นี่สายน้ำ
อืม
อืม
อ้อมอย่างนี้เลยค่ะ
โอ้โห
แล้วก็มีเลี้ยงควายข้างล่างด้วยค่ะ วิถีแบบบ้านนา
โอ
โอ้โห
ใช่
้
มีตูบอยู่หลังนึงเงี้ยสมัยเมื่อก่อนเงี้ยค่ะ
อ๋อ
แล้วก็เป็นนาขั้นบันไดตอนหน้าฝนนี่จะเขียวไปหมดเลยค่ะ
อ๋อ
เขียวล้นสายน้ำผ่าน สวยมาก นี่มันสงบนะคะอาจารย์เราแบบฟังแบบ
โอ้โฮ มีบุญนะเนี่ย
น้ำค่ะ
มาเจอที่แบบนี้เนี่ย คุณพ่ออะมาหาเจอได้ยังไง
สุดลูกหูลูกตา
แล้วแล้วจะมาพี่แล้วจะมาได้
โอ้
ใช่ค่ะอันนี้คือไร่ชาค่ะ
บังเอิญจะมาได้ที่ตรงนี้อีกต่างหาก
ตรงข้ามไร่ชา นี่ทุ่งนา
นี่ราชาอ๋อ
นั่นภูเขาครบค่ะ
แล้วทำไม คนที่มาซื้อเขายังไม่เห็นมุมนี้
เขาไม่เห็นค่ะ
เขาไม่เห็นว่ามันขนาดไหนพี่
ใช่ค่ะ
เขามาเห็นแค่ตรงโน้นไง
ใช่ค่ะ
โอ้โฮ ตรงนี้
ข้างล่าง ข้างล่างดอยนี้เป็นถ้ำนะคะ เป็นเหมือนเมืองลับแล
หือ อ๋อ
อืม
ดอยของดอยดอยเราเนี่ยค่ะ
ข อ๋อ มีถ้ำอยู่ข้างในอีกต่างหาก
ใช่ค่ะ มีถ้ำอยู่ข้างล่างอีก
แล้วเดินเข้ามีคนเข้าไปไหม?
ได้ใครมาปักเสานี่
มีเด็ก มีเด็กน้อยเคยเข้าไปค่ะ เห็นว่ามีคนอยู่เต็มนั้น
อ้อ ฮะ
ค่ะ สิบวันเขาหากันไม่เจอ
อ๋อ ฮะ
ใช่ค่ะ
ไม่ ๆ หมายถึงเขาลูกนี้เหรอ?
เขาลูกนี้ที่เรายืนอยู่ตรงนี้
ที่ที่เขา ที่เขามีข่าวกันที่เด็กมาติดช่วงนั้นเหรอ?
ไม่ใช่
อ่าอันไม่ค่ะ
คนคนละ คนละข่าวกัน
อันนั้นอันนั้นขุนน้ำนางนอน อันนี้มีเด็กคนเดียวค่ะ ที่มาติดที่นี่
อ๋อ เข้าไปข้างใน
เข้าไปข้างในถ้ำเขาบอกว่าเป็นเมืองลับแลนี่ค่ะ
โอ้ ตรงที่เขามีบุญมาก
เขาที่นี่มีอาถรรพ์ แล้วก็มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์เยอะค่ะ
พี่
แล้วดูวิวสิคะอาจารย์คือแบบมัน
มันจะหาได้จากที่ไหน่คะ
ใช
คุณคะ
ค่ะ ไม่มีแล้ว
จะหาได้จากที่ไหน?
นี่เดี๋ยวก็ตัดต้นยางนี่ออกนะ
ใช่ค่ะ แต่ต้นยางนี่แถบนี้ออกหมดเลยค่ะ ถ้าทำร้านกาแฟ
เออ โอ้โห
ทำไอ้นี่ค่ะ
นี่นะครับจะเป็นร้านกาแฟนะครับมาเที่ยวกันนะครับ
นี่สายน้ำนี่ค่ะ
นี่เขาเขาเรียกตำบลอะไรเนี่ยตรงนี้
นะคะ
เขาเรียกจังหวัดอะไรอำเภออะไรตรงนี้
อำเอ่อดอยเทิดไทยค่ะ จังหวัดเชียงราย
ดอยเทิดไทยจังหวัดเชียงรายนะครับ
แม่ฟ้าหลวงแม่
ใช่ค่ะ
แม่ฟ้า
ฟ้าหลวง
แม่
หลวงนะครับ
ค่ะแม่ฟ้าหลวง
ฟ้าหลวง
เดี๋ยวเราจะเป็นร้านกาแฟนะครับ
นี่ค่ะอาจารย์นี่ผักออร์แกนิกที่เขาปลูกกันอย่างเงี้ย
นี่ของหลานสาว
คือแบบ
นะครับ
มันเป็นวิถีที่แบบเราหาที่ไหนไม่ได้อะค่ะ
อืมอืม
นะครับ
ตรงนู้นนะคะ
ค่ะ ที่เป็นเป็นคัน
บาง
เป็นขั้น ๆ นั้นใช่ไหมคะเขียว
ขั้นๆ
ๆ อะใช่ไหมคะ?
อันนั้นขั้นๆนี่คือทุ่งนาค่ะ แต่ไอเขียวๆผ้าสแลมนี่คือสลัด เป็นวิวสมัยกัน
อืมอ๋อ ๆ ๆที่เป็น เป็นเขียว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ๆ เป็นเป็น เป็นพื้นที่อยู่เนี่ยนะ
ใช่ค่ะน้ำอ้อมอย่างนี้ไปเลยค่ะ
ค่ะ โอ้โฮ
ตรงตรงนู้นน้ำผุดออกมาจากเขาค่ะ ที่สวนอยู่ตรงที่เรามาทางนี้นะคะ
อ๋อ เหรอ
ใช่ค่ะอาจารย์
แล้วหนูจะไปทิ้งที่นี่ได้ยังไง
นี่
ใช่ไหมคือจ้างให้ใครก็
ใช่ค่ะ
ใครทิ้งก็บ้าไปแล้ว
จริง
ตอนเกษียณฝากด้วยนะ
พี่
ได้ค่ะได้ค่ะ
จะไปเขาจะทิ้งได้ยังไงพี่
ตอนเกษียณฝากด้วย
ก็มัน ใครจะมีขนาดนี้
หนูก็เลยแบบ อุ๊ยพ่อหนูมาเห็นวิวนี้นี่คือแบบมันสวยสวยมาก
มันเป็นเป็น เป็น
อืม
อยู่พี่
สวยมากค่ะ
อืมรอยจิ้มล้างเอา
เนี่ยเสียงคือหนูร่มเย็นตรงที่ว่ามีเสียงน้ำแบบมันอยู่แล้วมันสบาย
เขาเป็นคนมีบุญพี่ ค่ะ
อืม
สมองโล่งแล้วเรามีความคิด
อืม
ในหลาย ๆด้านแล้ว
อืม
อืม
ก็พวกนักธุรกิจเขาก็จะชอบมาร้านกาแฟใช่ไหมคะหนูก็จะตั้งเป็นแบบร้านของแบบโซน
ค่ะ
VIP สำหรับใช้ความคิด
นี่เรามาตั้งเต็นท์ได้ใช่ไหมครับ ตั้ง
ค่ะ
เลย
เต็นท์นอนได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เต็นท์นอนได้ค่ะเต็นท์นอนได้ค่ะ
ค่ะ
เออ
เราจะทำแบบไม่เหมือนใครเพราะร้านปกติเขาไม่มี
ค่ะ
อืมอืม
VVIP
อ๋อ
ใช่ค่ะแต่เรามี VVIP
โอเค
สำหรับนักธุรกิจโดยเฉพาะใช่ค่ะ
ค่ะค่ะ
เอ่อโครงการนี้เมื่อไหร่เสร็จครับ
ส่วนใหญ่จะมาทำธุรกิจนะคะ โครงการนี้น่าจะอีกไม่ไม่ไม่ถึงหกปีค่ะน่าน่าจะเสร็จแล้ว
โอเค
น่าจะประมาณนี้นะคะ แต่หนูมาดูทำเลดูแบบร้านอะไรอย่างนี้ก่อนนะคะ
อ่า
ค่ะ
ที่ว่าหนูไปเกือบสามร้อยกว่าร้านก็เพราะร้านนี้เลยค่ะ
อ๋อ เพื่อร้านนี้เลย
เพื่อร้านนี้เลย
มีอะไรนะ มีห้อง มีที่ส่วนตัว พื้นที่ส่วนตัวสำหรับนักธุรกิจ
ใช่ค่ะสำหรับการคุยธุรกิจ
มานั่งแบบ มาสำหรับคุยธุรกิจมานั่งวางแผนธุรกิจเงินไม่ใช่พันล้าน
ถูกต้องค่ะ
เป็นล้าน
เชิญเลยครับ ถ้า
ใช่
ๆๆๆ ๆ ๆ
เสร็จแล้วเดี๋ยว
ค่ะใช่
ล้าน
เราจะรีวิว
ค่ะใช่
โอ้
อีกทีเลยนะครับ
ค่ะ
โฮ
ตอนนี้คือมาดูสถานที่ก่อน
ที่สำหรับนักธุรกิจ
นี่แหละวิวสำหรับนักธุรกิจ
นะครับ
ล้าน ๆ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 ล้าน
ใช่
เออ ฝากเด็กน้อยคนนี้ด้วยนะครับ นี่
เยอะนักธุรกิจล้าน
เออ
เนี่ย Kaewneam เราต้องเป็นแบบนี้
ล้านล้านล้านค่ะ
โอ้ อย่างงี้เลยค่ะ
นี่ค่ะเลี้ยงควายค่ะ
อย่างงี้เลยลูก
วิถีอันนั้นค่ะ คือมันหาได้ยากมากจากในเมืองอะค่ะ
อืม
เออ
ใช่
ส่วนใหญ่ที่อาจารย์ไปเที่ยวจะมีแต่เขา เขาก็คือเขา
ใช่
อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
ใช่ ๆ
ไม่ได้มีไร่ชา ทุ่งนา การเลี้ยงควาย หรืออะไรเงี้ยค่ะ
อืม
สวนยางอีกทีหนึ่ง ไม่มีค่ะ ฝั่งนู้นก็คือมีวัด อย่างเงี้ยค่ะ
แล้วแถมจะมา นะ ตรงนั้นจะมีอีก คิดดูมันจะขนาดไหน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ถ้าตรงนั้นขึ้นมาอีกเนี่ย โอ้โฮ ตรงนี้คือแบบ
ใช่ค่ะ The best signature หนูว่าจะทำ
ใช่เลย
ทำยังไงก็ได้ให้ที่นี่เป็น signature ของเชียงราย
อา
ใครมาก็คือที่นี่ก็คือที่ 1
อา
ตอนนี้ก็คือแบบว่าไม่มีใครรู้จักเทิดไท แต่อีกหน่อยเรามาทำ
ค่ะ
เราจะต้องให้เขารู้จักว่าเทิดไทคืออะไรอะไรเงี้ยค่ะ
โอ๊ ย
โอ้โห
เทิดไทคือ
ขนลุก
ใช่ค่ะ
ขนลุกเลย
นี่นะครับ นี่นะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ ทำก็คือ
เออ
วัยรุ่นเดี๋ยวนี้มีความคิด
ทำให้สุด
ค่ะ
สุดไปเลยค่ะ
ที่แตกต่างแล้ว
ค่ะ
หนูก็แบบว่า 4 หลังพอค่ะพ่อ แล้วก็เราก็ตกแต่งให้มัน
อืม
X คูณ 4 ไปเลยค่ะอาจารย์
อะฮะค่ะ
ก็คือแบบแพงนะ
อืม เราจะมี resort ทำรีสอร์ทด้วยนะครับ
ดูทำดูแพงอะไรเงี้ยค่ะเพื่อให้เขามาแล้วเขาคุ้ม
ค่ะๆ ค่ะ
อืม
เขาบอก เขา แค่เขาขึ้นมาก็เปลืองน้ำมันแล้วค่ะแต่ขึ้นมาก็ขอให้มันว้าว
ค่ะ ค่ะ
อะไรเงี้ยค่ะใช่
ค่ะค่ะ ๆ
เออ ทำทุกอย่างที่ว่า ว้าว ธุรกิจก็คือ different ใช่ไหมคะอาจารย์แตกต่าง
ค่ะ
ทำยังไงก็ได้ให้มันแตกต่าง
ค่ะ ค่ะ
หนูก็เลยเอาจุดบอดของธุรกิจร้านกาแฟต่าง ๆ เนี่ยมาเป็นจุดเด่นของร้านเรา
อาค่ะ
ใช่ค่ะ ทุกจุดของเราก็คือไม่ขาด
อืม ช่วยฝากประชาสัมพันธ์ในทริปนี้หน่อยนะครับ
แน่นอน ช่วยฝากประชาสัมพันธ์ทริปนี้นะคะ <laughs> อีกไม่เกิน 6 ปีข้างหน้าค่ะทุกคน เราจะมาพบกับร้านกาแฟดอยเทิดไทนะคะ
อ่าอ่า
จะมีแพลนชื่อว่าดอยเสือหมอบค่ะ ว่า เพราะว่าที่นี่มีตำนานนะคะทุกคน อยากรู้ว่าตำนานคืออะไรนะคะ รอชมกันค่ะอีก 6 ปีข้างหน้า
โอ้โห ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับ
ใช่ค่ะ
โอเคนะครับทุกคนได้รอรอชมนะครับ
ค่ะ